สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะ อยู่กับเราเช่นเคยค่ะ มีเรื่องของเหล่าดาราเนี่ยมาเมาท์คุณผู้ชมได้ฟังอีกเช่นเคยนะคะอ่าไม่รอช้าค่ะไปที่ประเด็นแรกเลยนะคะสำหรับป๊อกมาร์กี้อ่าที่ถูกโยงว่าเป็นคู่รักที่สามีเนี่ยแอบไปมีบ้านเล็กแถมยังมีคำใบ้บอกว่าเอียงซ้ายอีกด้วยค่ะ
ค่ะ อืม อืม อ่า
จนพิธีกรอย่างคุณแจ๊กกะลีนนะคะ ต้องออกมายืนยันว่าที่ใบ้ไปก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ใช่คู่ป๊อกมาร์กี้แน่นอนอ่า
อ่า
และล่าสุดค่ะเจอตัวคุณมารีน่าอ่าน้องสาวของคุณมาร์กี้อ่าก็ออกมายืนยันอีกว่าไม่เป็นความจริงแน่นอนนะคะแถมใช่แถมยังรักกันมากอีกด้วยนะคะ
อืม ยังรักกันอยู่
เอาเป็นว่าเราไปฟังเต็มๆจากปากของคุณมารีน่าน้องสาวของคุณมาร์กี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยอะแต่เขาก็ดูคือคุยกับเขาแต่ว่าคุยเรื่องอื่นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไหม เออ ไม่ได้พูด ไม่ได้ถามเรื่องนี้เขา
ไม่ได้ถามว่าหนูไม่รู้
เออ
หนูไม่รู้แล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนที่จะต้องแบบเธอรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้กริ้งกรัง
เออ
อย่างล่าสุดที่เจอเจอเมื่อไหร่คะแบบเจอด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มาอย่างเงี้ย ล่าสุดที่เจอก่อนเขาจะไปญี่ปุ่นแบบหนึ่งค่ะ
เออ
ก็สักพักหนึ่งแล้วเพราะ
ทุกคนในบ้านก็คือเงียบกับข่าวนี้ไปเลย
ใช่ค่ะแล้วเหมือนต่างคนต่างต่างมีนู่นมีนี่เหมือนหลานๆก็ไปโรงเรียนแล้วเอ่อพี่กี้พี่ป๊อกเขาก็งานยุ่งทุกวันน่าก็ทำนู่นทำนี่ด้วยก็เลยแบบ
เออ เออ
ก็เลยไม่ได้อัปเดตกันตรงนี้ส่วนใหญ่อัปเดตก็คืออัปเดตเรื่องงานค่ะเพราะว่าตอนนี้มาเอ่อมีโปรเจกต์ร่วมร่วมกับที่บ้านใช่ค่ะ
อา เรียกว่าเรียกว่าสถานการณ์ครอบครัวพี่สาวเราปกติดี
เรา
ไม่มีอะไรทำเขาได้หรอกไม่มีอะไรจะทำร้ายราศีได้หรอกค่ะเขา
เออ
เออ
แข็งแกร่งเขาอยู่ตรงนี้มา
เราเรางงไหมแบบเอ้ยมันข่าวนี้มันทำไมมันมาโยงกับเอ่อพี่เราอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
หนูหนูยังหาที่มาที่ไปไม่ได้เลยหนูหนูงงมากเพราะว่าแต่ละข่าวที่โยงมาที่บ้านเรามันมันดูเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบมันไม่ใช่เรื่องปกติทั่วไปอ่ะเหมือนที่หนูโดนโยงไปที่พี่ป๊อกอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็งงว่าเราไปทำอะไรหรือเปล่าวะแล้วก็เลยงงว่าเอ้าแล้วทำไมเขาถึงโยงมาที่เราก็เลยไปอ่านเรียบร้อยบทสรุปเขาก็แบบว่าเออไม่ไม่มีอะไรเหมือนแบบเขาเดาๆกันไปอย่างนั้นแล้วก็แยกย้ายก็เลยแบบอ่ะโอเคแยกย้ายก็แยก
เอ๊ ยังไงเออ
อะจังหวะตอนดูตอนดูดูมัดรวมแบบสรุปมาแล้วไอ้ไอ้ตอนที่ดูดูอยู่อ่ะมันแบบเฮ้ยมีจังหวะไหนแบบ
ย้าย
มันทำไมถึงมาลงคู่พี่เราอย่างนี้
คือ
เออ
หนูงงมากเพราะว่ามันมันโยงไปถึงแบบบุคคลหลายๆคนว่าคนนี้ใบ้มาคนนี้ confirm คนนี้บอกคนนี้ไม่ได้ confirm แล้วงงว่าแล้วมันคือยังไงและสุดท้ายก็คือจบที่ว่าอ๋อไม่มีอะไรค่ะแยกย้ายก็เลยงงว่าอ้าวแล้วที่เราอ่านอยู่ทั้งหมดเนี่ย
เออ <chuckles> มันคืออะไร
มันคืออะไรวะแล้ว
มันทำสรุปมาทำไม
เออ
แล้วแล้วเราเสียเวลาไปประมาณสิบห้านาทีในการทั้งหมดนี้เพื่ออะไร
เออ เออ
ก็เพื่อความบันเทิงไปใช่ค่ะ
ยืนยันว่าไม่มีใครทำให้พี่ป๊อกหวั่นไหวได้นอกจากพี่กี้แหละ <chuckles>
เขาหลงของเขาจะตายแล้วว่ามันเห็นอยู่
เออ
อันนี้หนูหนูมีแต่แบบแหมแบบพอแล้วแบบสองคนเขาแบบเขาน่ารักค่ะนะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ไม่เขินอายในการโชว์ความรักกันอยู่แล้ว
เออ เออ อา
คือเรายืนยันเนาะเรายืนยันเสียงแข็งเลยไหมสำหรับฝ่ายเราอะไรอย่างเงี้ย
มี
ยืนยันค่ะยืนยัน
เออ
บางทีน่ารำคาญด้วยค่ะอยากจะบอกว่าแบบเบาๆลูกส่งแล้วใจเย็นๆ
เออ เออ
เออ
หรือว่าจะมีลูกคนที่สามมาก็ไม่รู้
มีแต่ชมเออ อา มีแต่ชมว่าแบบ
เหรอ
โอ๊ย ภรรยาคนนี้ดีที่สุด เออ
ใช่ ค่ะเขาก็เขาก็อวยของเขาอยู่เรื่อยๆเราก็ดีใจนะเราก็รู้สึกว่าดีแล้วพี่เราอยู่ในอยู่อยู่ในอยู่กับคนที่เขาใส่ใจแล้วก็จริงใจด้วยจริงๆมองไม่ผิดจริงๆค่ะ
เออ
ก็แปลว่าเวลามีเรื่องแบบนี้ไม่ต้องถามไม่ต้องโทรถามเลยว่าจริงหรือว่าไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่ค่ะไม่ไม่ได้มีความรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยเกิดเรื่องแล้วเราจะทำยังไงดีเราจะโทรหาพี่กี้ไหมหรือเราจะโทรหาแม่ก่อนพี่กี้เป็นไงไม่ไม่เลยอะค่ะเพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นพี่ป๊อกเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่สงสัย
และเขาก็ติดบ้านมากๆถ้าถ้าเขาเออมันไม่ได้มีความสงสัยเลยค่ะ
เรามั่นใจในที่เราแน่นอน
หนูมั่นใจค่ะเพราะฉะนั้นอย่าทำให้หนูเสียชื่อนะหนูพูดแล้วนะ
เอ๊ะเอ๊ะยังไง อันนี้ฝากบอกพี่เออเออ
ไม่หรอกหนูพูดจริงๆหนูหนูค่อนข้างมั่นใจในตัวเขามากๆแล้วมั่นใจในตัวพี่สาวเราด้วยว่าพี่สาวเราเนี่ยก็
เออมั่นใจในตัวทุกคน เอา
เอาอยู่
เออ
ใช่เขาก็เขาก็รู้ทันแหละเขาก็ฉลาดอยู่ค่ะ
เออ เออเขาแข็งแรงครอบครัวเขาแข็งแรงขาเตียงเขายังดี
ใช่
เออ
อ่ะก็อย่างที่คุณมารีน่าบอกนะคะว่าไม่เป็นความจริง
อืม ใช่
คือแอบรำคาญข่าวแบบนี้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าแบบเออมาจากไหนอ่ะ
เออมาจากไหนด้วยความที่ชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปวิ่พากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าแบบเอียงซ้ายก็คือแบบป๊อกมากกี้แน่อย่างแน่นอน
ใช คือ ชื่อเออแบบมาจากเนื้อเพลงอย่างเงี้ย
อ่าซึ่งว่าไม่ใช่เพราะว่า
คือไม่ใช่นะคะถูกต้อง
ด้วยก่อนหน้านี้คือป๊อกมาร์กี้เนี่ยก็ยังลง ไอ จี อยู่ปกติยังลงแบบ happy มากสำหรับคู่นี้
ใช่ค่ะแถมยังบอกว่ารักกันมากเผลอๆเนี่ยจะมีลูกคนที่สามอีกด้วยอ่ายังไงก็
อืม อ่า
รอติดตามเผื่อว่าเออมีแบบข่าวดีอ่านะคะอ่ะไปที่ประเด็นกันต่อไปกันดีกว่าค่ะ
รอติดตาม มาปิดท้ายกันที่หนุ่มป้องณวัฒน์นะคะ ที่ตอนนี้เหมือนว่าหัวใจเนี่ยยังว่างอยู่ยังโสดอยู่เลย
อ่า
ถามว่าทักไปจีบสาวบ้างหรือเปล่านะคะ หนุ่มป้องเนี่ยก็เลยบอกว่าชอบแบบเจอหน้ามากกว่าแบบเจอต่อตัวมากกว่าอย่างนี้นะคะ
อ่า อ่า
ไม่ชอบที่จะ ดี เอ็ม ไปจีบใครก่อนด้วยอ่ะจะเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปฟังจากปากหนุ่มป้องณวัฒน์กันเลยดีกว่าค่ะ
เด็กยุค เก้าสิบ วาย ทู เค ใช่ป่ะ ชอบการเจอกันคุยกันอะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะบางทีเอาตรง เพื่อนเพื่อนนักแสดง ดี เอ็ม ไปก็โดนแคปบ้าง โดนมาออกข่าวบ้าง ซึ่งมันไม่ปลอดภัยหรอกครับ แล้วแล้วผมว่าผู้หญิงเวลาผู้ชาย ดี เอ็ม มาจีบอะ ชอบเหรอ ชอบป่ะมัน
ชอบมันดูตื่นเต้นดี
มันก็ต้องคิดเดี๋ยวว่าเขา ดี เอ็ม หาเราได้เขาก็ ดี เอ็ม หาทุกคน ใช่ไหมมันคือผมว่ามันวิธีการจีบที่ผมว่าไม่ work ถึง ผู้หญิงไม่น่าชอบวิธีเป็นผมคิดนะอ้าว ดี เอ็ม หากูได้ก็หาคนอื่นได้เหมือนกันเหรอวะอะไรเงี้ยถ้าเจอกันผมว่าแล้วแล้วบางทีเห็นแต่รูปเห็นอะไรเงี้ยจะรู้ว่าหล่อสวยจริงอะไรเงี้ยหรือไม่ใช่หล่อสวยเอาใหม่ถูกใจเราจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออต้องเจอกันเนี่ยเห็นมองมองกันอย่างงี้ได้คุยกันอย่างงี้น่าจะดีกว่ายังเป็นเด็กยุค เก้าสิบ อยู่ที่ชอบ อะไรอย่างเงี้ยที่เออตัวเป็นๆอะไรเงี้ย
พี่ป้องก็กลัวแบบไม่ตรงปกเลยใช่ไหมครับ
ไม่ตรง
ก็กลัวว่าเราไม่ตรงปกเขาเหมือนกันเพราะเราเราลงรูปทุกคนแหละลงรูปต้องลงรูปที่เราดูโอเค
อ่า
ใช่ไหมครับมันอาจจะดูดีกว่าตัวจริงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับก็มันก็มันก็อาจจะไม่ตรงปกเขากับเราด้วยอะไรเงี้ยเจอกันดีกว่าได้คุยได้ให้พิสูจน์ว่า เออเป็นตัวเองจริงๆอะไรอย่างงี้ดีกว่าแล้วค่อยว่ากันอะไรเงี้ยว่าไป ดี เอ็ม ดี เอ็ม อะไรแต่ก็ไม่รู้เด็กยุคใหม่เขาอาจจะ
ชอบ ดีเอ็ม
อาจจะเอออาจจะได้มั้งอะไรเงี้ยครับอาจจะโอเคผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ชอบดีเอ็ม
เป็นเด็กรุ่นใหม่มันจินตนาการเยอะไง
แบบแบบนี้ แบบนี้แบบนี้คนคนที่จะแบบพี่ป้องจีบก็ต้องแบบอยู่รอบตัวอะไรอย่างงี้ปะต้องแบบใกล้ๆเจอกันแบบในกองหรือในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
แปลว่าอะไรวะ จะบิ้วไปไหนกัน ไม่หรอกก็เจอได้หมดแหละครับเออไม่ใช่ใช่เฉยตรงไหน
ไม่บิว ไม่บิว
ก็ก็อย่างที่บอกก็เจอก็ดีกว่าเพราะ
เออ
มันก็ไม่ค่อยจะไป บี เอ็ม บวกหาใครหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกนะมันก็เป็นข่าวได้
อ่า
ก็มันก็ดูไม่ค่อยสุภาพก็ผมว่าก็ดูผมว่ามันดูเจ้าชู้ออก
เออ
การ ดี เอ็ม ไปหาผู้หญิงอะไรเงี้ยผู้หญิงก็คิดได้ใช่ไหมว่าแหม ดี เอ็ม หาฉันได้ก็ ดี เอ็ม หาคนอื่นได้เหมือนกันแหละอะไรอย่างเงี้ย
แต่สาวๆนี่ก็คือต้องเป็น connection ที่แบบรู้จักในก๊วนเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้
มันก็ไม่ได้มีกฎตายตัวนะมันก็เออมันก็แล้วแต่จะเจอยังไงแล้วแต่ดวงแล้วชะตาวาสนาเนาะ
เออ
ครับผม
มียังคะพรหมลิขิตบันดาลมาให้เราหรือยังคะตอนนี้
ไม่มีครับนี่เดี๋ยวบอกครับ
เออแต่ดูยิ้มยิ้มกิมยิ้มยิ้มกิมกลุ่มกิมกิมนะ
โอ้รุ่นนี้ไม่มาถามผมมาแล้ว ไม่ขำที่ว่าเออตอบคำถามอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนสมัยวัยรุ่นอะไรเงี้ย
ใช่
จนตอนนี้ก็ยังตอบอย่างนี้อยู่
ก็ดู
อ่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ชอบ ดี เอ็ม เพราะว่า
อืม
เผื่อว่าแบบทักไปจีบใครเนี่ยเดี๋ยวมีแบบแคปมาแบบ
อ่า ด้วยความที่ดาราทักไปจีบอะเนาะ
ใช่แคปมาแบบประจานบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดูดูแปลกๆเสียหายอีกอะไรดูแบบเป็นเจ้าชู้อีกอะไรแบบนี้ก็เลยแบบชอบเจอหน้ามากกว่าส่วนตอนนี้เนี่ยก็คือยังว่างอยู่แต่ถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาบอกแน่นอนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือมันปิดไม่ได้ละ
อ่า ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้องจะไปไหนก็คือปิดไม่ได้แล้วอย่างแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะอ่ะโอเคหมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะโฟกัส
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิมห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ